ลงเพราะว่ารัก คำถามสุดท้าย อยากให้โดดไหม ใคร ไปเบิ่งบิ๊กเมลเทนล่าสุดมาบ้าง มึงไปบ่ หรือยัง ไม่มีเงินแต่มีหัวใจก็พอจ้า เอา บิ๊กเมลเทนไม่ได้โดดนะ เพราะว่า ถ้าอยากให้โดด ทุกคนต้องโดดด้วยกัน มึงสิมันกอดอกเบิ่งจังสิ โอ้ขี่บอ สิ่งนี้ เงินเป็นล้านก็ซื้อไม่ได้ถ้าไม่อยากทำแต่ถ้ารักกัน แล้วถ้าอยากดู วิธีการคือใช้หัวใจซื้อ มึงโดดกูโดด ลีโออย่าเพิ่งยอมแพ้ครับลุกขึ้นมาก่อนฮะอย่าเพิ่งทิ้งกันนะ แปลว่าอะไร มึงโดดกูโดดอยู่จ้าไม่จำ เอาไหม อ๋อด้วยบารมีหลวงพ่อศิลาครับ บักไหนขี้ตัว <laughs> เอาถอดพระก่อนโอ้ยแพงด้วยนี่แพงเด้อ เอาสุดท้ายแล้ว ถ้ามึงไม่อยากโดดจริงๆนะหรือมึงไม่รู้ว่ามาดูเพลงร็อกทำยังไงให้ทำแบบนี้ยื้อขาเอา กูขอร้องเต็มที่แล้วไอ้เหี้ย ทำให้หน่อยได้ไหม อ้าว แต่ถ้าทุกคนไม่โดดหรือพี่มองไปเห็นใครไม่โดดก็เหมือนเดิมนะพี่ไม่โดดนะ โอเคไหม ใจอะใจเปล่า101ใจเปล่า ใจเปล่า เอาสองมือชูขึ้นมา โอ้ยังเล่นมือถืออยู่เลยสองมือสองมือชูขึ้นมา โอเคไม่ชูกันหมดกูไปบาย บอกเพื่อนหน่อยสองมือชูขึ้นมาสองมือชูขึ้นมา บาซิลอะมึงอะ สองมือชูขึ้นมา สองมือชูขึ้นมาทุกคนทุกคน 100% 100 คน 100% เอาบอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยให้ความร่วมมือหน่อย สองมือชูขึ้นมาสองมือชูขึ้นมา กติกามีว่าถ้ารักใครไม่ว่าเพื่อนหรือแฟนกอดคอคนคนนั้นเอาไว้ แม่นแล้วแม่นแล้วเนี่ยคิดทำถูกแล้ว ถ้ารักใครไม่ว่าเพื่อนหรือแฟนกอดคอคนคนนั้นเอาไว้ VP ครับกอดด้วยฮะ มาดูว่าจะได้โดดที่101มาเนาะ กติกาสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องรู้จักเพลงต่อไปนี้แต่มึงโดดกูโดดเพลงนี้มีชื่อว่าใครที่หยุดความเหงา มึงโดดกูโดดจังหวะเป็นแบบนี้ จังหวะเป็นแบบนี้ใครไม่โดดช่วยกันช่วยกันหน่อยอย่ากอดเราเฉยๆช่วยกัน ช่วยกัน one two one two three สุดยอดทุกคน ในความเงียบเหงาพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเงียบแงไปเลย มีแต่เสียงในจิตใจ ร่ำร้องออกไป สักเท่าไร ไม่มีเสียงตอบกลับมา ความผูกพันคืออะไร ไม่เคยมีรักไม่เข้าใจมึงโดดกูโดดมึงโดดอีกที One two one two three ร้อยเอ็ดตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยโอ้ยเท่ โอ้ one two three อารมณ์อ่อนไหว ใต้แสงไฟ ชมเป็นไว้ในคืนนี้ รอคนที่มี ใจให้แก่ หลดลอยฉันจากคืนนี้ ความผูกพันคืออะไร ไม่ใช่ ความห่วงใยแค่อยากสั่งสอนพี่น้องสังหากันจากไหน ใครจะอยู่ช่องเหงาที่มันโหดร้าย ใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า ใครจะอยู่ช่องเหงาที่มันโหดร้ายและใครจะอยู่ช่องไหน ชอบความเงียบเหงา โดดบนอ ไล่โดดบนอ ไม่ได้ยินเสียงเลย เหมือนเวลา เราอยากได้ประชาธิปไตยอ่ะเราต้องออกไปเลือกตั้ง อยากให้โดด ต้องเสียงดังๆเข้าไว้ขอฟังเสียงคนร้อยเอ็ดดังๆหน่อยนะฮะ จังใดเลยนะแม่โดดดีบ่ โดดดีบ่ครับ เอาแม่อยากดูกูเลย โอเค ถือว่าใจ กูว่าพี่ผมก็อยากบิ้วให้มันได้ประมาณนี้แหละสุดยอดมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับขอบคุณมากจริง เอาขอเบิ่งสองมือชายหนุ่มที่ตั้งใจผู้เบาที่ตั้งใจมาดู Lomosonic ฝั่งไหนฝั่งไหน ขอเลือกฝั่งไหน ฝั่งไหน มึงอยากรับไหม สาวพี่ขอก่อนใครอยากรับมึงมาตรงนี้ ไอ้ให้น้องมันข้ามมาข้ามมา โอ้ยร้อยเอ็ดโดดมาโดดดีเนาะ มา เรายกเลิกคำว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไปแล้ว ขอทางให้รถไฟขบวนนั้นสาวสาว พี่ขอก่อน แต่มาได้มาได้มาได้มากับเพื่อน ขอบคุณพี่ๆทีมงานสตาฟมากๆครับใจดีมากๆเห็นคุณค่าของความสำคัญของเพลงร็อก วิธีการคือ ฟัง สาว อันตรายจริงๆ ถอยก่อน เอาเบิ้งสองมือของผู้บ่าวที่ตั้งใจมาดูละโมเนี่ยผู้บ่าวร้อยเอ็ดจุใส ขอเจอผู้บ่าวร้อยเอ็ดตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ สองมือชูขึ้นมา ผมรออยู่ตรงนี้ สาวต้องถอยให้เพื่อนเข้ามา สาวครับอันตรายจริงๆครับ เคยมีสาวๆบาดเจ็บ อ่ะ ไม่ฟังแล้ว ไม่ฟังกูไม่โดดนะ ช่วยเอาน้องผู้หญิงคนนั้นออกก่อนครับ มันอันตรายมันอันตรายมันอันตราย ปกป้องผู้หญิงปกป้องผู้หญิงนโยบาย ปกป้องผู้หญิงครับ ปกป้องผู้หญิงครับช่วยกันครับ ถึงพี่ไม่ใช่พี่แบงก์ก็ขอเจ็บแทนสาวๆทุกคนนะฮะ น้องๆเด็กๆพี่พูดไม่เพราะอย่าทำตามนะครับ แต่ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตามพี่ด้วยนะครับ แบบนี้ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้เรียกไม่สามัคคี ถูกต้อง ขอชื่นชมร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากมาย เด็กหน่อยว่าร้อยเอ็ดนี่สุดยอดสุดยอด อย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อ ไหวบ่ Come back come back จะบอกให้เขาทำอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับมึงโดดกูโดดไม่ใช่ผมโดดบนเวทีนะพี่ ร้อยเอ็ดขอเสียงหน่อย ร้อยเอ็ดขอเสียงหน่อยนะจ๊ะ หน้าห้าโลโมหน้าห้าโลโม อ้าวพี่น้องสองมือชูกันมา โอเค one two one two ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด วงดนตรีวงนี้มีชื่อว่าโลโม โลโม พ่อแม่พี่น้องด้วยรักและเคารพอย่างสูงพวกเราโล โม ซา สุดท้ายพี่น้องสุดท้าย มึงโดดกูโดดอีกครั้งได้ไหม สองมือชูขึ้นมามึงโดดกูโดดมึงโดดกูโดดพี่น้อง มึงโดดกูโดดร้อยเอ็ด one two one two three four ขอขอบคุณนายกเอนะครับ เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ สุดท้ายก่อนจากกันมีเรื่องสำคัญจะบอก ปีหน้า เดือนกันยายน เจอกันคอนเสิร์ตใหญ่ Lomosonic ที่กรุงเทพนะ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเย้ หนาว เปิดแล้วขอบคุณอย่างเดียวครับ โอ้ย